วันนี้กลุ่มลำดวนของเราก็จะมาทำการ ทดลองเรื่องค่าของแรงเสียดทาน เพื่อที่จะค้นหาปัญหาว่าแรงเสียดทานน่าจะ ขึ้นอยู่กับอะไร น้ำหนักของวัตถุหรือความ เริ่มจากอุปกรณ์ที่เรามีนะครับ 1 แผ่นไม้ 2 ทราย 3 แท่งสั้นสปริง 4 กระบอกทรงสูงนะครับ นั้นเราก็จะมาเริ่มการทดลองนะครับ 1 เราก็จะเททรายลงในกระบอกทรงสูงนะครับ ให้ได้1 ใน 4ของกระบอก แล้วก็วางลงบนแผ่นไม้ แล้วก็ดึงเพื่อว่าจะได้ 4 นิวตันครับ 1.0 ผลปรากฏออกว่าได้ 1.2 นิวตันครับ 2 เราก็จะเททราย ประมาณ 2 ใน 4ของ กระบอกทรงสูงครับ ผลปรากฏออกมาว่าได้ 1.5 นิวตันครับ 3 เราก็จะเททรายลงในกระบอก 3 ใน 4 นิวตันครับ ผลปรากฏออกมาว่าได้ 1.7 นิวตันครับ ขั้นตอนที่ 4 เราก็จะเททราย ลงในกระบอก 4.4 ของกระบอกครับ ผลของการดึงได้ 2.1 นิวตันครับ เราก็จะสรุปว่าดังนี้ครับ ถ้าค่าของแรงเสียดถ้าวัตถุที่มีน้ำหนักมาก แรงเสียดทานก็จะมาก ถ้าวัตถุที่มีน้ำหนักน้อย แรงเสียดทานก็จะน้อยครับ